ขอขอบคุณเพจผู้แปลที่แปลมังงะสนุกๆมาให้พวกเราได้อ่านกันนะครับ แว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 ชา ก็นึกว่าเหมือนได้ยินเสียงเด็กทารกร้อง แต่ที่นี่มันแดนปีศาจนะ ทำไมลูกมนุษย์ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะเนี่ย 12 ปีต่อมา ที่แห่งนี้คือแดนปีศาจที่เต็มไปด้วยสัตว์อสูร เกิดการต่อสู้ขึ้นทุกวันในสภาพแวดล้อมอันโหดร้าย และก็ได้มีลูกของมนุษย์คนหนึ่ง มาเข้าร่วมการต่อสู้นี้โดยลำพังเพียงคนเดียว ดีละได้มื้อเย็นมาแล้ว คุณปู่จะดีใจหรือเปล่านะ เอเดล 12 ปี ผมกลับมาแล้วครับคุณปู่ เอเดลแอกแอกขอต้อนรับครับ ผมล่าหมีมาได้ด้วยละ มากินหม้อไฟหมีเพิ่มโภชนาการกันเถอะครับ งั้นหรือ เอเดล 12 ปีมานี้ ปู่ฝึกเจ้าอย่างเข้มงวดมาโดยตลอด แดนปีศาจที่ปู่อาศัยอยู่มันเป็นโลกที่สัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็ก และเจ้าก็แข็งแกร่งขึ้นจนสามารถเอาตัวรอดเพียงลำพังในที่แห่งนี้ได้ อยู่ๆมีอะไรหรอครับคุณปู่ ผมรู้สึกขอบคุณคุณปู่มากเลยล่ะ คุณปู่มาช่วยผมเอาไว้จากสัตว์อสูรตอนผมยังแบเบาะใช่ไหมล่ะครับ หลังจากนั้นมาก็ช่วยฝึกให้กับผม บางครั้งก็นึกว่าเกือบจะตายจริงๆ แต่ทุกวันมันก็สนุกมากเลยล่ะ ขอบคุณจริงๆนะครับ งั้นหรือเอเดล ปู่น่ะอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นปู่จะต้องบอกอะไรเจ้าไว้อีกหลายอย่าง อย่าพูดจาอ่อนแอแบบนั้นสิครับ เสียงดังเกินไปแล้ว มันดีแล้วละ คนเราสักวันหนึ่งก็ต้องตาย เอาละเอเดลฟังปู่ให้ดีๆนะ หลังจากปู่ตายแล้ว เจ้าจงไปแดนมนุษย์ซะ แดนมนุษย์ ใช่แล้ว คนที่นั่นมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับเจ้าและปู่ต่างออกไปจากเผ่าปีศาจ เฮ้ งั้นเองเหรอครับ แดนปีศาจกับแดนมนุษย์มันมีเส้นทางที่เชื่อมถึงกันอยู่ทางเดียว เจ้าจำเป็นจะต้องพิชิตดันเจียนที่ถูกเรียกว่าขุมนรกซะก่อน ระดับความยากมันสูงมาก แต่ถ้าเป็นเอเดลในตอนนี้ล่ะก็ต้องทำได้แน่ แล้วก็พกนี่ไปด้วย จดหมายกับเข็มทิศ เจ้าจงมุ่งหน้าไปดันเจียนตามที่เข็มทิศมันชี้ซะ แล้วก็จดหมายฉบับนี้ ปู่เขียนถึงมาริเบลลูกศิษย์อันดับหนึ่งของปู่เอง นางเป็นคนดังในแดนมนุษย์ คิดว่าคงหาเจอได้ไม่ยาก ถ้าเป็นนางละก็จะต้องดูแลเจ้าแน่นอน คุณปู่ ถึงเมื่อกี้เจ้าจะขอบคุณปู่ แต่คนที่ต้องขอบคุณจริงๆน่ะ มันปู่ต่างหาก 12 ปีมานี่ ขอบคุณจริงๆ ปู่จะคอยเฝ้าดูเจ้าอยู่บนสวรรค์นะ คุณปู่ คุณปู่ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ช่วยเลี้ยงดูผม งั้นผมไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ขุมนรกสินะ ไปพิชิตดันเจียน และไปแดนมนุษย์เพื่อตามหาคนที่ชื่อมาริเบล ดีละต้องพยายามหน่อยแล้ว ที่ไหนสักแห่งในขุมนรก เจอบันไดแล้ว ดีละในที่สุดก็มาถึงชั้น 30 ที่เป็นเป้าหมายได้สักที ก็ลงกันมาตั้งเดือนหนึ่งแล้วนี่นะ แต่ชั้นบนก็มีแต่สัตว์อสูรเก่งๆทั้งนั้นลำบากแย่เลยนะครับบรรลุเป้าหมายในการมาชั้น 30 แล้วด้วย ถ้าคำนึงถึงอาหารและไอเทมแล้ว ที่นี่ก็คงถึงขีดจำกัดแล้วล่ะนะ ว่าแต่ที่นี่มันมีอยู่กี่ชั้นกันแน่ ไม่รู้สิ แต่เห็นว่าสีวิรชนไปถึงกันที่ชั้น 50 น่ะ จริงหรอเนี่ยยังเหลืออีกตั้ง 20 ชั้นเลย ไม่นึกเลยว่าขนาดสี่วีรชนก็ยังไปไม่ถึงชั้นล่าสุดกันเลย ที่ชั้นล่าสุดมันจะมีอะไรรออยู่กันนะ เห็นลือกันว่ามันเชื่อมกับแดนปีศาจด้วยสิ โอ้ เดีย เร็วมาก สัตว์อสูรตัวนี้มันอะไรกันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ปล่อยนะ ขืนเป็นอยู่แบบนี้แล้วก็ อะไรนะมีมนุษย์อยู่ในที่แบบนี้งั้นเหรอ นั่นน่ะหรอมนุษย์ เฮ้หยุดอยู่ตรงนั้น นายมาคนเดียวเหรอ ก็ใช่นะ เหลวไหล แค่คนเดียวจะมาถึงชั้นนี้ได้ยังไงกัน ที่นี่มันชั้น 30 นะ อย่างนี้นี่เอง เหลืออีก 30 ชั้นงั้นหรอ เหลืออีก เด็กนั่นอย่าบอกนะว่า ขึ้นมาจากข้างล่างงั้นหรอ อู้ มาถึงข้างบนหรือยังนะ ยิ่งขึ้นมาข้างบนก็ยิ่งอ่อนแอลง เป็นดันเจียนที่แปลกจังแฮะ งั้นก็หมายความว่าที่นี่คือแดนมนุษย์งั้นหรอ มีสีเขียวเต็มไปหมดงดงามกว่าแดนปีศาจเยอะเลย มาถึงแดนมนุษย์แล้วด้วย ต่อไปก็ต้องตามหาคนที่ชื่อมาริเบล ราชอาณาจักรโลดิส โรงเรียนวีรชน ปีนี้ก็มีนักเรียนเก่งๆมารวมกันเพียบเลย แต่สุดท้ายแล้วจะมีวีรชนถือกำเนิดขึ้นมาหรือเปล่านะ ภูเขาในแดนมนุษย์มันขยับไม่ได้หรอเนี่ย คุณมาริเบลจะเป็นคนแบบไหนกันนะ ถามว่าตอนนี้ท่านมาริเบลอยู่ที่ไหนนะหรอ เขาอยู่ที่โรงเรียนวีรชนของอาณาจักรโลดิสนะอ้าว มนุษย์ที่นี่ใจดีกันจัง ถ้าเป็นเผ่าปีศาจก็จะขออวัยวะอย่างสองอย่างเพื่อแลกเปลี่ยนแท้ๆ ไม่นึกเลยว่าจะยอมบอกให้ฟรี ตอนที่ 2 ท่านมาริเบลคะ อ้าว เชลเทียไม่ใช่หรือไงกัน ฉันรวบรวมรายชื่อของเด็กนักเรียนในปีนี้มาให้แล้วค่ะ ปีนี้มียอดผู้เข้าสมัครเยอะสุดในประวัติศาสตร์ และทั้งหมดก็เป็นผลลัพธ์จากความพยายามของท่านมาริเบลที่เป็นผู้อำนวยการค่ะ เพราะทุกคนช่วยกันต่างหาก ช่วงแรกลำบากกันมากเลยนะคะ เพราะพวกขุนนางเฟือดหวาดระแวงการขยายอำนาจของท่านมาริเบล ท่านก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอด เฟือดยศขุนนางในจักรวรรดิ แต่มาตอนนี้เหล่าขุนนางเฟือดก็ส่งลูกๆของตัวเองมาเรียนที่นี่กันแล้ว แต่ก็ยังเหลือปัญหาอยู่อีกเป็นภูเขาเลย ความขัดแย้งระหว่างขุนนางกับสามัญชนหรอคะ เราคงจะแก้ไขมันในทันทีไม่ได้ แต่ถ้ามีท่านรามิเรสอาจารย์ของฉันอยู่แล้วก็สถานการณ์มันก็อาจจะต่างออกไปก็ได้ อาจารย์รามิเรสหวัดดีครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ผู้ที่ลอบเข้ามาในอาคารแห่งนี้น่าจะต้องเจอกับโกเลมก่อนนี่ โกเลม อ๋อ นั่นเองสินะ จัดการไปแล้วละ ของแบบนั้นมันใช้ถ่วงเวลายังไม่ได้เลยนะ แแค่ท่านมาริเบลเราจะต้องปกป้องเอาไว้ให้ได้ จะใช้พลังสูงสุดตั้งแต่ต้นเลยฮ่า ไม่จริงรอเดี๋ยวก่อนครับ ผมแค่เอาจดหมายมาให้คนที่ชื่อมาริเบล จดหมายให้ฉัน ท่านมาริเบลเจ้านี่มันอันตรายค่ะ ไม่เป็นไรหรอกเด็กคนนี้เขาไม่ได้เจตนาไม่ดี ก่อนอื่นขอดูจดหมายนั่นก่อนได้ไหม นี่มัน อาจารย์รามิเรสท่านหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยมา20 กว่าปี ไม่นึกเลยว่าจะไปอยู่ที่แดนปีศาจถ้างั้นอาจารย์ท่านก็ผ่านขุมนรกไปจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว เธอได้เจอกับอาจารย์ที่ไหนหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะโตที่แดนปีศาจวาระสุดท้ายของอาจารย์เป็นยังไงบ้าง ท่านบอกจะเฝ้าดูผมอยู่บนสวรรค์นะครับหรอ อาจารย์รามิเรสท่านฝากเด็กคนนี้ให้ฉันดูแลสินะ จากนี้ผมควรจะทำยังไงดีครับ ท่านบอกแค่ว่าให้เอาจดหมายนี้มาให้ก็พอ นั่นสินะ ฉันจะสานต่อเจตนารมณ์ของอาจารย์ให้เองค่ะ เธอลองเข้ามาเรียนที่โรงเรียนนี้ดูไหมจ๊ะ โรงเรียนพระพูดอะไรออกมากันคะ จะให้ใครที่ไหนก็ไม่รู้แบบนี้มาเข้าเรียน แล้วเรื่องตอนเช้าจะว่ายังไงคะ ละเว้นไปก็ได้ไม่เป็นไร ฉันขอรับประกันถึงชาติกำเนิดกับฝีมือของเขาให้เอง ถ้าเป็นความต้องการของท่านมาริเบลแล้วก็ งั้นก็เป็นอันตกลงนะ ฉันอยากสั่งสอนนักเรียนให้กลายเป็นวีรชนเหมือนกับอาจารย์ และเธอที่ได้อาจารย์เลี้ยงดูมาก็จะต้องเหมาะกับโรงเรียนแห่งนี้อย่างแน่นอน เชลเทีย จากนี้ฉันฝากเขาไว้กับเธอสักเดี๋ยวได้ไหม ช่วยพาเขาเดินชมโรงเรียนแล้วสอนอะไรหลายๆเรื่องให้เขาที ทราบแล้วค่ะ ดูเหมือนเขาจะยังขาดสามัญสำนึกของแดนมนุษย์อยู่ รวมเรื่องนั้นเข้าไปด้วยฉันฝากด้วยนะ ตามฉันมา ถ้าหากตามมาทันละก็นะ นี่เราจะไปถึงไหนกันหรอ อย่างนี้นี่เอง ความเร็วแค่นี้ยังตามมาทันสินะคะ ถึงท่านมาริเบลจะพูดเอาไว้แบบนั้น แต่ถ้าขาดความสามารถฉันก็คงยอมให้เข้าเรียนที่นี่ไม่ได้ ฉะนั้นแล้วฉันจะทดสอบพลังของคุณให้เอง เรียกได้ว่าเป็นการสอบเข้าเรียนค่ะ การเดินเล่นนี่คือการสอบงั้นหรอ เปล่าค่ะ เป็นแค่การ warm up เท่านั้น ของจริงมันต่อจากนี้ค่ะ เวลาเที่ยงตรงพอดีเลยนะคะ กรุณาผ่านป่านี้เพื่อทะลุไปยังอีกฟากด้วยค่ะ เวลาจำกัดคือ1 ชั่วโมง แค่ผ่านไปก็พอหรอ อย่าคิดอะไรตื้นๆจะดีกว่าค่ะ แม้ที่นี่จะเป็นดินแดนสงบสุข แต่กว่าจะทะลุผ่านไปได้ขนาดรถม้าก็ยังต้องใช้เวลาถึง3 ชั่วโมง มิหนำซ้ำยังหลงทางได้ง่าย และยังมีสัตว์อสูรที่ดุร้ายอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากอีกด้วย ถ้าหากมีพลังไม่เพียงพอ การจะทะลุผ่านไปให้ได้ภายใน1 ชั่วโมงนั้นถือว่ายากมาก แต่เดิมทีถ้ามีพลังมากพอจนสามารถสอบเข้าโรงเรียนของเราได้ละก็ การจะทำให้สำเร็จได้มันก็ถือเป็นเรื่องธรรมดา ฉันจะล่วงหน้านำไปก่อน ถ้าตามหลังฉันมาก็อาจจะสบายขึ้นนิดหน่อยก็ได้นะคะ ถ้าตามมาได้ละก็นะ คิดว่าแค่นี้จะหยุดฉันได้หรอ แต่ว่าก็ตั้งค่าระดับความยากไว้สูงไปหน่อยเหมือนกันนะคะ ต่อให้เป็นเด็กนักเรียนปีหนึ่งของปีนี้ก็มีแค่ 50% เท่านั้นที่จะเคลียร์ได้ เอาล่ะจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะมาถึงกันนะ ท่าทางมั่นอกมั่นใจซะด้วย ยังไงก็คงไม่ยอมแพ้ไปกลางคันหรอกนะ โอ้มาถึงสักที มาไม่จริงใช่ไหม ผ่านมาได้ก่อนเรางั้นหรอ ช้าจังเลยนะ นึกว่าจะมารออยู่ก่อนแล้วซะอีก มาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่กันคะ20 นาทีก่อนได้มั้งยะ20 นาที นึกว่าจะยากกว่านี้แท้ๆ จะยังไงนี่มันก็โม้เกินไปแล้ว ไม่จริงสักหน่อย ดูสิ นั่นไง เพราะว่างก็เลยวาดเล่นยังไงฉันก็ไม่เชื่อหรอก อีกครั้งหนึ่ง ไม่สิ คราวนี้มาแข่งกับฉัน แข่งหรอ จะให้ออกตัวพร้อมกับฉันแล้ววิ่งผ่านป่านี้ไป ก็ได้อยู่หรอกนะ ถ้าเกิดฉันแพ้ขึ้นมา นั่นสินะ ฉันจะยอมคุกเข่าต่อหน้าคุณแล้วเห่าห้องๆเหมือนหมาให้ดูค่ะ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ เตรียมตัว เริ่มได้ เอ๋มาไม่จริง ตามไม่ทันเลย คราวนี้ปั้นปราสาทหรอ ดูเหมือนฉันจะเป็นฝ่ายแพ้สินะคะ ตามสัญญาค่ะ จากนี้ฉันจะเห่าห้องๆเลียนแบบหมาค่ะ บอกแล้วว่าไม่ต้องก็ได้ คงจะทำงั้นไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้ ฉันก็หมดคุณสมบัติการเป็นอาจารย์ค่ะ ห้องห้องห้อง ช่างน่าอับอายอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดถูกอาจารย์ท่านอื่นหรือเด็กนักเรียนมาเห็นสารรูปแบบนี้เข้าหลักก็ ถ้าเกิดถูกเห็นแล้วก็ เอ๊ะ เริ่มเสียวขึ้นมานิดๆแล้วสิ จะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดีล่ะเนี่ย ยิ่งไปกว่านั้น เจ้านกนั่นมันตามมาตลอดเลย สัตว์รับใช้ของคุณมาริเบลหรือเปล่านะ ไม่นึกเลยว่าจะถึงขนาดนี้อย่างเชลเทียทั้งคนก็เลยนึกไว้แล้ว ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ก็เลยส่งสัตว์อสูรรับใช้สะกดรอยไป อาจารย์รามิเรส ท่านทิ้งเด็กที่ร้ายกาจไว้ให้ฉันจนได้นะคะ เอาเป็นว่าไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็แล้วกัน ห้องครูใหญ่ ขอต้อนรับครับ เป็นไงบ้าง พอรู้เรื่องของโรงเรียนบ้างหรือยัง อ้าว เชลเทียไม่ได้พาชมโรงเรียนให้หรอกหรอ ขอประทานโทษด้วยค่ะท่านมาริเบล ไม่นึกเลยว่าเด็กที่โตในแดนปีศาจจะน่ากลัวแบบนี้ แดนปีศาจที่แม้แต่สี่วีรชนก็ไม่อาจไปถึงได้ เขาต้องผ่านนรกแบบไหนมาบ้างกันนะ จากวันนี้ไปจะให้เธอไปอาศัยอยู่ที่หอพักนักเรียนนะ หอพักนักเรียน ตอนที่3มุ่งหน้าสู่หอพัก โรงเรียนแห่งนี้จะมีหอพักสำหรับแต่ละชั้นปีอยู่ เด็กปีหนึ่งจะอาศัยรวมกันอยู่ที่นี่ แบ่งกันคนละหนึ่งห้อง เป็นห้องที่กว้างเท่าๆกันทุกคน ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ และที่นี่ก็คือห้องของเธอ หรือว่าแค่นี้เองหรอ หลักๆคิดว่าแค่ใช้นอนอย่างเดียวก็พอจ้ะแต่กลับกันที่นี่จะเต็มไปด้วยอาคารสำหรับทำกิจกรรม แล้วก็ฉันมีอีกคนที่อยากจะให้เธอได้เจออยู่ใช่ไหมอลิส นี่ย่าเอง ท่านย่า เดี๋ยวสิ อย่าเข้ามาเองสิคะ ฮิฮิยูจริงด้วยสินะ เอเดล เด็กคนนี้ก็คือหลานสาวของฉันมีชื่อว่าอลิสความจริงแล้วย่าอยากให้หลานช่วยดูแลเด็กคนนี้ที่เพิ่งเข้ามาเรียนน่ะ ยายเข้ามา ฉันทำให้พวกเธออยู่ห้องเรียนเดียวกันแล้ว ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามกันเอานะ เดี๋ยวค่ะ อย่าเอออไปเองจะได้ไหม ทำไมต้องหนูด้วย ก็หลานยังไม่มีเพื่อนเลยสักคนไม่ใช่หรอ เด็กคนนี้เขาแปลกนิดหน่อยแต่ก็ขอฝากด้วยนะ ธัญญาเรายังคุยกันไม่จบเลยนะคะ ถึงไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็ขอฝากตัวด้วยนะอลิส เฮ้อ มันช่วยไม่ได้น่ะ ฉันอยู่ห้องข้างๆ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็เคาะประตูเรียกเอาแล้วกัน อะ งั้นขอถามเลยอย่างหนึ่งได้ไหม เรื่องอะไร เพื่อนเนี่ยมันอะไรหรอ หา นายนี่แปลกคนจริงด้วย สิ่งที่เรียกว่าเพื่อน มันหมายถึงคนใกล้ชิดที่เราสนิทด้วยไงล่ะ ถ้างั้นของผมก็คือคุณปู่ที่จากไปแล้วนะหรอ นั่นไม่ใช่เพื่อนแต่เป็นครอบครัว เอาเถอะถ้านายไปเรียนก็คงจะหาเพื่อนได้สักคนสองคนเองล่ะนะ แต่ว่าอลิสไม่มีเพื่อนเลยไม่ใช่หรอ แทงใจดำอีกแล้ว ออกไป ทำไมต้องโกรธขนาดนั้นด้วยนะ จะยังไงก็เถอะที่นี่แคบจัง แถมระบบรักษาความปลอดภัยก็ต่ำด้วย คนมากมายมาอาศัยรวมกันอยู่ที่แบบนี้จะมีคนตายกันกี่คนละเนี่ย ดัดแปลงเอาไว้เผื่อไว้หน่อยละกัน ก่อนอื่นก็คงประมาณนี้มั้งนะ เท่านี้ก็ป้องกันการโจมตีของบาฮามุดได้แล้ว กับดักก็วางไว้เรียบร้อย ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครแอบเข้ามา แถมไม่ต้องห่วงว่าจะโดนลอบสังหารด้วย คงวางใจได้แล้วล่ะนะ จะว่าไปแล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้มีชั่วโมงเรียนด้วยสินะ ว่าแต่ชั่วโมงเรียนนี่มันคืออะไรกัน เฮ้อ จริงๆเลย ทำไมจะต้องเป็นเราด้วยนะ ทั้งที่เราไม่ถนัดการคบหากับคนอื่นแท้ๆ ไม่มีทางที่จะไปได้ดีกับคนที่ขาดสามัญสำนึกแบบนั้นอยู่แล้ว ก็หลานยังไม่มีเพื่อนเลยสักคนไม่ใช่หรอ โถท่านย่าจะมาเข้าใจอะไรหนูกันคะ เหนื่อยแล้วสิ นอนเลยแล้วกัน เสียงอะไรกันนะ อลิส ผมมีเรื่องอยากจะถามหน่อย นั่นเธอถอดเสื้อผ้าทำไมหรอ เจ้า คนโรคจิต เสร็จกัน เผลอปล่อยพลังสูงสุดออกไป อะ กันได้หรอ ผมก็เคาะก่อนแล้วนะ เดิมทีนายทะลุกำแพงมาได้ยังไงกัน แล้วอย่ามองมาทางนี้ อึก ทะลุกำแพงได้แถมยังป้องกันเวทมนต์ได้ง่ายๆอีก หมอนี่มันยังไงกันแน่นะ อะ ผมขอโทษ ไม่เห็นจะต้องโกรธไปเลยก็ได้ ไม่อยากถูกเห็นตอนโป๊ขนาดนั้นเลยหรอ ขนาดเรายังเคยแก้ผ้าเดินอยู่ในบ้านเป็นประจำกับคุณปู่เลยแท้ๆ ช่วยไม่ได้เอาไว้ถามพรุ่งนี้ละกัน อรุณสวัสดิ์ สวมเครื่องแบบมาเรียบร้อยแล้วสินะ ตานั่นเป็นอะไรไปหรอ คิดว่าเพราะใครกันล่ะ ฉันต้องคอยระวังตลอดทั้งคืนจนไม่ได้นอนเลยนะสิ ขอโทษ คนที่นี่เขาไม่ทะลุกำแพงกันงั้นสินะ มันทำได้ง่ายๆแบบนั้นซะที่ไหนเลยยะ แต่ตอนที่ผมอยู่ที่แดนปีศาจนั่นมันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะ อ๋อ ถ้าเป็นแดนปีศาจก็คงเป็นเรื่องปกติแหละเนอะ พอจะรับได้แล้ว เอ๋ นี่นาย เรื่องนี้นายห้ามเอาไปพูดต่อหน้าคนอื่นเด็ดขาดเลยนะ ทำไมหรอ ไม่ทำไมทั้งนั้น ถ้าไม่อยากมีเรื่องกับใครก็อย่าพูดออกไปแล้วกัน อย่างไรก็ตามนายยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องเรียนใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะเดินไปแล้วอธิบายให้ฟัง โรงเรียนวีรชนมีทั้งหมด 6 ชั้นปี และหลักสูตรของปีหนึ่งนั้น จะเป็นการสอนเรื่องพื้นฐานต่างๆ เวทมนต์อาวุธคณิตศาสตร์กลยุทธ์ การผจญภัย ประวัติศาสตร์ ศิลปะและอื่นๆ เด็กปีหนึ่งนั้นอาจารย์ประจำชั้นจะเป็นคนสอนให้แทบทุกอย่าง และเราทุกคนก็มีสิ่งที่เรียกว่าคลาส ซึ่งเราทุกคนจะเรามาถึงกันแล้วละที่นี่ก็คือห้องเรียนไงล่ะ ไปสิอาจารย์ท่านเรียกแล้ว ทุกคนไปนั่งประจำที่ เรามีเด็กนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามาเรียนที่ห้องนี้ค่ะ
จริงเหรอเนี่ย การสอบย้ายเข้ามามันยากมากเลยแท้ๆนะ คงจะเก่งเอาเรื่องเลยนะเนี่ย
ถ้างั้นเอเดลคุงกรุณาแนะนำตัวด้วยค่ะ ถ้าเราเรียนแบบเป็นหมาตรงนี้แล้วก็พวกนักเรียนจะทำหน้ายังไงกันนะ สวัสดีผมชื่อเอเดล ถึงยังไม่ค่อยรู้เรื่องโรงเรียนเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าฝากตัวด้วยนะ
ไม่รู้เรื่องโรงเรียน หมายความว่ายังไงกัน ถึงเป็นสามัญชนยังไง แต่ก็น่าจะเข้าเรียนชั้นประถมได้นี่ คงจะมาจากบ้านนอกไกลมากเลยสินะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ใช่นะ ผมมาจากแดนปีศาจต่างหากล่ะ ก็เตือนไปตั้งขนาดนั้นแล้วแท้ๆ อ้าว อยู่ๆทุกคนเงียบกันไปทำไมหรอ
กา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยนั่นล้ออะไรเล่นไม่ทราบฮะ มาจากแดนปีศาจเหรอ
นี่แกจะกวนประสาทกันหรือไง